สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศใน หน้างานนะครับไร่อ้อยนะครับ บรรยากาศแห่งความ ร่ำรวยนะครับ บรรยากาศของการทำงานนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ เป็นบรรยากาศของการกระจายรายได้นะครับ ให้กับชุมชนนะครับ มีการจ้างงานนะครับ ทำงานก็ต้องมีค่าตอบแทนนะครับ นี่นะครับ เป็นงานในไร่นะครับ วันนี้นะครับ อุณหภูมิ ก็ไม่ร้อนสักเท่าใดนักนะครับ สามขั้นนั่งฟังนี่พี่น้อง เมื่อวานนี่ฮ้อนว่าสั่นพี่น้อง บรรยากาศสวยๆของรถไถคันใหญ่ๆนะครับ มอบแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่ององค์ความรู้ของการทำไร่อ้อยนะครับ บรรยากาศที่พี่น้องกำลังรับเบิงรับชมนะครับ กำลังเห็นกำลังเบิงอยู่เนี่ยนะครับ เป็น กระบวนการที่เรียกว่านะครับ ไถระเบิดดินดานครับพี่น้องครับ รถไถคันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ หาดูได้ยากครับแถบนี้นะครับ เราจะไม่ขับเร็วนะครับ คนขับดูหน้าแล้วก็อยากจะขับเร็วอยู่นะครับ แต่ว่ามันขับไม่ได้ครับ ต้องค่อยๆเอาดินง่ายขึ้นนะครับ บางริปเปอร์มันจะค่อยๆงัดขึ้น นะเพื่อน นะ นะ มันจะค่อยๆไปนะครับ มันจะค่อยๆไปค่อยๆไป มันจะค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ไปเร็วบ่ได้ครับพี่น้องเรื่องงาน นะครับดินดานมันจะเป็นเสียอะไรพี่น้อง คันบักใหญ่ๆกับสิมาได้พี่น้องบัดนี้ ใส่ล่ะ โฟกัสหาว่าพ่ออยู่พี่น้อง ตากับพ่อตาได้เลย มาแล้ว นี่ก็สิไป รถหกคันนะครับเพิ่นสิดานากันเฮ็ดมาสิล่ะพี่น้อง พูนพี่น้องบรรยากาศ กดลงได้เลิกอยู่ครับ มาแล้วบักใหญ่กว่าหมู่ รถพอตุยบ้านี่แม่รถคันนี้แม่ มาแล้วมาแล้วบักเงถอยเสียกลับด้านสมแม่พี่น้องเอ้ย ติดตามครับ สาระดีๆนะครับ ที่มอบเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นองค์ความรู้ นะครับ ให้โลกได้จดจำนะครับ ว่าการทำไร่อ้อยนะครับ ที่หล่อเลี้ยงเรานะครับ จนเติบใหญ่มันเป็นยังไงนะครับ ที่ผมพูดอยู่เสมอว่าธุรกิจอ้อยนะครับ และน้ำตาลเนี่ย ถ้าเราใช้เครื่องจักรใหญ่ ๆ ดี ๆ เข้ามานี้นะครับ มันก็ ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับบ่ได้เผาซ้ำพี่น้อง ไร่น้อยก็ใส่ของน้อยตามสภาพมีทุก section ทุก segment นะครับ ไร่ใหญ่ก็ใส่ตามใหญ่แหละครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วบ่แม่นว่าแต่หัวแต่มาเฮ็ดนะครับ พูดพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งสวยๆในไร่นะครับ ติดตามที่ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ มันสิค่อยๆเฮ็ดไปดอก เร่งเร็วบ่ได้พี่น้อง กดเสียงเวลามันเสียงมันกดดินดาน แขวมันกดลงพี่น้อง นี่ครับรถไถคันนี้ไง ตัวนี้น่าสิแฮงสุดในไร่แล้วครับ เสียงควกๆเลยครับพี่น้อง โอกาสดีครับวันนี้มาเจอริปเปอร์ครับ นี่แหละครับที่ว่าการระเบิด ดินดานนะครับ เอาส้มนี่นะคลิปนี้ตัดตัวนี้แหละพี่น้องมันไหล นะครับขอบคุณครับ